สวัสดีครับ มื้อนี้ขุนแผนพาเพลินจะ มาอวยพร ปีใหม่ย้อนหลังนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 4 เป็นวันจันทร์ 4 มกราคม 2564 นะครับ ผมมื้อนี้ก็ ช่วงนี้ก็ว่างงานนะครับ ตกงาน มา ลงมาจากกรุงเทพฯครับ ลงมาจากบัวใหญ่ลงมากรุงเทพฯนี่แหละครับ มาย้ายของ ย้ายบ้านให้เมียย้ายจากบ้านพักมาเป็นห้องเช่านะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ห้องเช่าแล้วครับ ตกงานครับ มาอาศัยอยู่นำเมียก่อน รอให้โควิด ดีขึ้นนะครับ สถานะมันดีขึ้น ผมถึงจะหางานเฮ็ดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมตกงานน่ะล่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆ ผมก็ว่างๆก็อยากมา อวยพร ให้พร พี่น้องทุกๆคนนะครับ เพื่อให้ จะ อยู่ดีกินดีสุขภาพดีทุกคนนะครับ อย่าให้เป็นโรคเป็นภัย ให้โควิด-19 นี่ให้มันผ่านพ้นไปไวๆนะครับ ผมก็เบื่อเบื่อคักเบื่อแหน่เดี๋ยวนี้ จักสิไปรอดบ่บุ ในชีวิตปีนี้มันสิเป็นจั่งใดมันสิดีขึ้นไวบ่หรือมันสิเลวร้ายลงนะครับ ต้องแก้ไขต้องเบิ่งตัวของเจ้าของให้ดีเด้อครับ ใส่แมสเตรียม แอลกอฮอล์เจลล้างมือ พกพาไปนำแบบขวดพกพาเนาะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาให้พร มาอวยพรนั่นล่ะบ่แม่นให้พรดอก มาอวยพร ปีใหม่นะครับ ปี64ให้พี่น้อง ชื่นใจเบิ่งกัน เพลินๆไปครับ ผมจะเริ่มเลยเนาะครับ ผมก็ขออนุญาตอ่านนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ 2564 ผมขุนแผนพาเพลิน จะมาอวยพรให้พี่น้องทุกๆคน ให้ชีวิตอยู่ดี มีสุขผ่านพ้นจากโควิด-19 นะครับ สวัสดีปีใหม่ ส่งใจอวยพร เขียนเป็นคำกลอน ให้พรสุขี ขอให้ทุกท่าน ผ่านพ้นโควิดสักที อยู่ดีกินดี โชคดีตลอดไป มั่งมีเงินทอง ข้าวของสินสอด รายได้เข้ามาตลอดเด้อพี่น้อง ให้รายได้เข้ามาตลอดเด้อ ให้อยู่ดีมีกินนะครับ ให้ปลอดโรคภัย เรื่องเจ็บอย่าป่วย ความซวยอย่าใกล้ ทุกข์เข็ญจัญไร ห่างไกลจากตัว จงสุขสำราญ เบิกบานกันทั่ว ความเลวความชั่ว ห่างตัวห่างใจ จงมีแต่สุข เรื่องทุกข์อย่าใกล้ โชคดีปลอดภัย คนไทยและเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่แหละเป็นคำกลอนที่ขุนแผนพาเพลินก็ แต่งขึ้นมานะครับ แต่งซอยกันแล้วก็ เรียบเรียงข้อมูลก็ ซอยกันกับเมียนะครับก็เพิ่งลง YouTube ไปมื้อวานนี่ล่ะมื้อนี้ก็เลยอยากหาค่าพี่น้องอยากเห็นหน้าตัวจริงว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด เป็นผู้จั่งใดก็เลยอัดคลิปวิดีโอแล้วก็จะ บรรยายเป็นตัวหนังสือให้ พี่น้องได้เห็นนะครับว่า มัน ดีหรือบ่ดีให้มันเพลิดเพลินไปเบิ่งเพื่อ เป็นประโยชน์แล้วก็ ต่อชีวิต ประจำวันของพวกเราเองนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแหละที่สำคัญ เป็นหยังคือจั่งขุนแผนพาเพลินคือจั่งมาเว้าให้พรมันบ่มีแนวเฮ็ดติมันบ่แม่นจั่งซั้นครับ การให้พรนี่มันเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีก็คือ เพื่อให้พรกันบอกกันให้สิ่งที่ดีต่อกันก็เป็นการให้ กำลังใจทุกๆคนนะครับ เพื่อที่ ผ่านพ้นจากวิกฤตช่วงโควิดตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเริ่ม รุนแรงขึ้นนะครับบางที่หลังๆผ่านมาก็ 2-3 มื้อก็ยัง300นะครับเดี๋ยวนี้มันพุ่งขึ้นมา500แล้วครับวันที่ 3แล้วก็วันที่4นี่ครับ แต่ว่า วันที่5นี่ผมยังบ่ได้ติดตามน่าจะอยู่เท่าใดก็ยังบ่รู้นะครับบ่สามารถบอกได้นะครับ บัดทีนี้ขุนแผนพาเพลินก็ จะขอ บอก อย่างหนึ่งก็คือทุกๆคนช่วงนี้ก็จะ มีการตกงานเนาะครับอย่างเช่นผมนี่ล่ะตกงาน <laughs> ผมว่าจะอีกจัก2อาทิตย์ผมก็จะหางานเฮ็ดนะครับ เพื่อที่ซอยเมียเพิ่มรายได้ให้เมียนะครับ เพราะว่าต้องหาซอยกันนะครับ ทั้งจะ งวดรถทั้งจะค่าอยู่ค่ากิน ใกล้เข้ามาแล้ว ช่วง เมษานี่ก็ต้องจ่ายค่าประกันชีวิตนะครับ ของผมก็หลายคนอยู่ ก็บ่สามารถบอกรายละเอียดทุกๆคนได้ดอกก็ได้มีอยู่ 3-4 คนนั่นล่ะก็หลายบาทอยู่ครับพี่น้องหลัก4หลัก5พุ่นละรวมๆกันแล้ว ก็ว่าจะหาเงินหาทองมา ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้ทันนั่นล่ะครับก็เสี่ยงๆอยู่เมียก็ยังบ่อยากให้ไปหางาน ถ้าไปหาช่วงนี้ก็เสี่ยงอันตรายต่อโรคโควิดนะครับซึ่งเขาบ่อยากรับเนาะครับอีกอย่างหนึ่งผมก็อายุหลายแล้ว ผมนี่อายุ เกิด25นะครับก็ลองไล่เบิ่ง น่าจะหลัก3นั่นล่ะ3ขึ้นนั่นล่ะลองไล่เบิ่งครับเกิดพ.ศ. 25ครับ ก็ ผมก็ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่อยู่ปีใหม่ก็กินพอดีนะครับกิน บ่ได้กินให้เจ้าของจนว่าเมาบ่รู้เรื่องนะครับ ผู้ใดบอกบ่ฟังนะครับก็บ่แม่นจั่งซั้นครับคนเราก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของ บัดทีนี้ก็ อยากให้พี่น้องนี่ ดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับช่วงนี้ก็ให้ระวังกันแหน่อย่าประมาทนะครับไปไสมาไสก็ ใส่แมสแล้วก็เตรียม แอลกอฮอล์เจลนะครับแบบขวดเล็กพกพาเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อเฮ็ดหยังบางเทื่อไปหันมานี่บางเทื่อเขาบ่มีเจลตั้งให้เราฆ่าเชื้อเนาะครับเราก็ต้องพกไปนำเด้อไปซื้อของตลาดแหน่ไปห้างแหน่ไปหันมานี่แหน่เราก็ต้อง ดูแลสุขภาพเนาะครับแล้วก็ดูแลเจ้าของให้ดีเพื่อ สังคมเรามันจะน่าอยู่เร็วๆขึ้นนะครับถ้าเรารักษาตัวเองอิหยังแล้วก็ หลายๆอย่างเฮ็ดคือกันหมดทุกๆคนนี่ผมว่านี่เปอร์เซ็นต์ที่จะติดโควิดผ่านพ้นโควิดเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเราก็จะได้ไปไสมาไสก็สะดวกแล้วก็ดีขึ้นนะครับถ้าท่านขุนแผนพาเพลินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ติดตามให้แหน่เด้อสวัสดีครับ